เล่นเอานักร้องสาวเจนนี่รัชนกถึงกับงงเมื่อล่าสุด 10 กันยายน 2568 ถูกสาวปริศนาโทรเข้ามาขอเงิน 5,000 บาท ขณะที่เธอกำลังไลฟ์ขายของอยู่บอกว่ากำลังเดือดร้อนเห็นเจนนี่รวยเลยโทรมาขอความเมตตา สาว ถ้ามีคงไม่มาเดือดร้อนพี่ค่ะแต่ฉุกเฉินจริงๆ ก็เลยอยากจะขอความเมตตาจากพี่ก็เห็นว่าพี่เป็นคนดังคนรวยชอบช่วยเหลือคนอื่นก็น่าจะเข้าใจแต่พี่ก็อาจจะคิดว่าหนูเป็นมิจฉาชีพก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปหายืมจากทางอื่นก็ได้ เจนนี่ หนูต้องเปลี่ยนจากคำว่าหายืมไปหางานลูก สาว คือหนูไม่มีเงินไปทำงานเลย เจนนี่ แล้วตอนนี้หนูทำงานอะไร สาว หนูไม่ได้ทำงานค่ะพอดีทำไร่ทำนา เจนนี่ ก็นี่ไง หนูไม่มีงานก็เลยไม่มีเงินแล้ว หนูจะไปยืมเงินใครจะให้หนูยืม เพราะหนูจะเอาที่ไหนมาคืนแล้วหางานให้งานนี้ ก็ไม่ทำงานโน้น ก็ไม่ทำพี่ก็อุตส่าห์ช่วยจะส่งคนไปรับงั้นหนูก็อยู่อย่างอดอยากปากแห้งต่อไปพี่ไม่ช่วยแล้ว งานนี้ทำเอาชาวเน็ตและแฟนๆต่างแสดงความคิดเห็นกันสนั่นหลายคนก็มองว่าคนเดี๋ยวนี้อาศัยหากินกับความสงสารของคนอื่น โดยเฉพาะคนดังมักจะมาขอเงินจากดาราง่ายๆ เพราะไม่อยากทำงานพอหางานให้ก็ไม่เอาบางรายก็เตือนด้วยว่าอาจเป็นมิจฉาชีพ